สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตาฮัก ตาฮัก
แน่
<laughs> ทำไมมึงดูหมดอะไรตายอยากกันจังวะวันนี้นะคะทุกคน เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะ อยู่กันที่แหลมฉบังนะคะ จริงๆก็คือมากันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จังหวัดแหลมฉบัง
แต่ว่าเมื่อวานไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดวันนี้ดีกว่า
ดีแล้ว
ไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็มาถ่ายรูปมันเฉยอะแดดก็แรงมาก ก็
เหมือนไปร้านนั้น
เดี๋ยวเรารอไปดูกันอีกที่หนึ่งนะคะ ว่าจะไปไหนนะ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยว
เอางี้นะคะ เราไปเจอกันบนเสม็ดเพราะเราจะไปอยู่เสม็ดที่2 วัน 1 คืน ไปเจอดูบนเสม็ดดีกว่า
ใช่
สรุปเสม็ดก็ไม่ทำอะไรนอน
ปิง
ไปเจอกันบนเสม็ดค่ะ
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือเสม็ดปะ
มันจะเสียง ท่าเรือสีบ้านเพ
ท่าเรือสีบ้านเพค่ะ ตอนนี้เสียงก็จะแหบๆหน่อย
ได้ตั๋วมา2 ชิ้น มีตั๋วขาไปกับตั๋วขากลับ ราคา120 บาทก็จะได้ไปทั้งกลับเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะท่าเรือเสม็ดแล้ว เรากำลังจะอยู่ไปจุดเช็คกองนะคะ
คนเขากลับเยอะกว่าคนมา เราก็สบายใจแล้วว่าเกาะนี้จะเป็นของเรา
ใช่ จริง คนกลับเยอะมาก
อุ้ยเรากำลังจะเข้าอุโมงค์
ต้องเข้าไหนอะ
ไม่รู้เข้าไปเถอะ
เข้าคนละ40 บาทนะคะ
บอกว่ามันเห็นจากกันบอก
นี่เข้าฟรีผู้สูงอายุ ไปค่ะจ่ายตังค์เสร็จแล้ว
เก็บไว้ นี่
เมารถฮะผม เอ้ยเมาเรือ
เมารถเมาเรือ เดี๋ยว
เมาเรือฮะผม
เมาจริงแหละ เมาจริงแหละ เราเจอเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนสองคนที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ นี่ไนท์ค่ะ และนี่เฟิร์นค่ะ เดี๋ยวพวกเราขอกินข้าวแล้วก็จะได้ไปหารถนะคะ เราเจอกันอีกทีที่พักเนาะ คือแบบมีแต่ป่าเขาอะดูดิ แล้วมีอยู่คันเดียวอะหลงกับเพื่อนอะ เพิ่งโทรไปถามเพื่อนมาก็คือแบบมันต้องเลี้ยว แต่เราไม่เลี้ยว ทุกคนคะตอนนี้เจอเพื่อนแล้วค่ะ เจอเพื่อนแล้ว เราเจอเพื่อนแล้วเย้ เดี๋ยวเราไปเจอทีว่าถึงที่พักเนาะ ทุกคนคะตอนนี้เราถึงที่พักแล้วค่ะ
ถึงสักที
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆห้องพัก อันนี้จะเป็นตู้ ค่ะ นี่ค่ะแขวนเสื้อเรียบร้อย แล้วก็ จะมี อะไรก็ห้องนี้ห้องน้ำนะคะทุกคนโอ้ดีมากนี่นะคะมีไดร์มีอะไรพร้อมเลย สวยมากค่ะ นี่ห้องน้ำสวยมาก นี่ด้านหน้ากระจกแล้วหนึ่งพร้อมในการถ่ายรูป นี่มีมาให้พร้อมนะทุกคน
Baby Wash
เลิศ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะเราพักกันที่ไหนเราพักกันที่ไหนคะ
เสม็ดวิลล่ารีสอร์ทค่ะ
ใช่ค่ะ
ดี
มากันได้นะค่าห้องพักเท่าไหร่คะ
ค่าห้องพักตอนที่จ่ายมามันอยู่ 5,300 ซึ่งห้องนั้นอ่ะเป็นห้องที่ห้องมาตรฐาน แต่อันเนี้ยอัปเกรดมาเป็นห้อง superior ซึ่งสามารถเสริมเตียงได้หนึ่งเตียง
เรานะคะเตียงเสริมเตียงใหญ่มากนะทุกคน ดีมากเลยไฟก็สวย ห้องแบบกว้างมาก
เดี๋ยวเราไปเจอชุดว่ายน้ำ ใส่ๆอะครับ
ฉันมาแล้วค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเรากลับมาอยู่ที่ห้องค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะหาอะไรกินกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าค่อยดู ค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะคะสำหรับวันคืนนี้ฝันดีค่ะ Morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันสุดท้ายนะเช้าวันที่3นะคะ ก็ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปกินข้าวกันนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ พวกเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่า มัวเล่นน้ำนะคะ พอเล่นเสร็จก็นอนเป็นตายนอนตายเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บวิวทะเลเนาะ ก็เดี๋ยวขอไป กินข้าวก่อนนะคะ
드라마만 정주행해. 드라이버는 못 가네. 폰 게임으로 주행. Time is ticking, ticking. Don't hold your breath. 젊은 날의 fake dog. 어디 가니 친구야. 쌓인 먼지 털어. 우리끼리.
ทุกคนคะกลับมาพบเรามุมเดิมแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มันจะไปที่ทะเลกันนะคะ เราจะไปว่ายน้ำตุ่ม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  <laughs> ก็วันนี้นะคะ everyday everyday look ไม่ใช่ ก็วันนี้เราจะมาสไตล์แบบ Korea นะคะ มีกะ ได้ปะ สาวโคเรียมีกะปะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเราจะ
มีแต่ฝรั่ง
แต่ว่าหน้าเราแต่งไม่ได้ จัดจ้านอะ นี่คือสภาพของคนที่ไปเล่นน้ำมาค่ะ ก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบถ่ายแบบตอนเล่นจริงจังนะ แต่ก็เก็บบรรยากาศมาให้นะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆนะ เพราะก็แบบว่าก็มาพักผ่อนนะ ก็แบบอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายเยอะหรืออะไรนะคะ ก็พยายามถ่ายให้ดีที่สุดนะคะรวมห้องแล้วอยู่ประมาณ 6,000 นะคะ ก็มีตังค์อะเอาตังค์มาเที่ยว 3,000 แล้วก็ค่าห้องอีกนะคะเนาะแล้วก็หารกันได้แต่ว่าที่พักก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะคะ อาหารก็โอเคอยู่นะ วิวก็ดีนะคะ มากันได้ แต่แบบว่ามาท้าทายในการขับขึ้นเขานิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเช็คเอาท์นะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย